สวัสดีค่ะนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ไทญ้อโพนสวรรค์ไม่ได้ไปตกปลา แต่พอดีมีธุระที่ นครสวรรค์ พอดีมาเจอเอาบ่อ ตรงใกล้ๆที่เรามาทำธุระ ก็เลยมาดู เห็นแล้ว นะแทบจะอดใจไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีตัวเยอะ น่าจะเป็นบ่อของชาวบ้านที่ ไม่น่าจะเลี้ยงนะ แต่ว่ามีตัวเยอะ แต่คงจะเอาปลาธรรมชาติมาปล่อยอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูที่รอบๆบ่อ ดูหมายตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าหมายสวยยังไงไม่รู้สำหรับเราไทญ้อโพนสวรรค์ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ ตัวเยอะ ลักษณะน่าจะตัวเยอะ เป็นบ่อเล็กๆ อยู่นครสวรรค์ค่ะ ตอนนี้ ตรงนี้จะมีสองบ่ออยู่คู่กัน ต้นยูคาหรือต้นกระดาษ ต้นใหญ่มาก นะคะ บริเวณบ่อ อีกบ่อก็จะเป็น เลี้ยงบัวด้วย นานาว่าลักษณะของบัวอย่างเงี้ยจะทำให้ ปลาเป็นแผลไหม เพราะว่าเห็นมีน้าบางคนเคยบอกว่า มันจะโดนหนาม เกี่ยวเอาตรงเนื้อปลา มันจะไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเราก็สงสัย ขอความรู้จากนานานักตกปลาด้วยค่ะ เรื่องนี้ เห็นบ่อแบบนี้แล้วคันเบ็ดนี่สั่นเลยค่ะ <laughs> จริงๆ แต่เราก็ ไปไหนมาไหนมันก็จะมีเบ็ดติดท้ายรถเราไปตลอดนะ เราไม่ได้เอาลงจากรถอุปกรณ์ของเรา นี่ก็เป็น ชีวิต ของเด็กๆต่างจังหวัดเรา ไทยอก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน มาทำงานอยู่สมุทรปราการ นี่ค่ะ เด็กๆเขาเล่นเกมเล่นอะไรกัน นี่ค่ะ ดูมีความสุข สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีครับ
ๆ วันนี้ปิดเทอมเหรอคะ
ครับ
อ๋อ ปิดเทอมก็เลยหนุกหนานกับเพื่อนฝูงเล่นเกมกัน ชื่ออะไรกันมั่งคะเนี่ย ฮะ ชื่ออะไรกันมั่งเอ่ย
ผมชื่อหมายครับ
หมาย
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ข้าว
ต้า
ข้าว
ข้าว
แบนครับ
อะไรนะ
นี่ชื่อแบนนี่ชื่อไผ่ครับ
แบน อ๋อ แบนกับใหม่
ไผ่
ไผ่ อ๋อ อยู่ชั้นไหนกันแล้วคะเนี่ย
ผมป.5 ปีนี้ขึ้นป.4
อ๋อ ป .4 ป .5
ปีนี้ ขึ้นป.5 ปีนี้
ป.5 ตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่รุ่นเดียวกันหมดเปล่า
ผมกับไผ่รุ่นเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเองป.5 แล้ว โอ้บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นดีนะคะทุกคน ก็คือช่วงเช้าๆอย่างเงี้ย นกหนู วิ่ง บินอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศรอบๆบ่อดีค่ะ น่าสนใจมากประมาณนี้ ต้นไม้ก็จะเขียวหน่อยเพราะว่าฝนตกใหม่ๆช่วงนี้ฝนตกค่ะ เอามาให้ชมเอามาให้ดูแค่นี้ค่ะนะสวัสดีค่ะ